อนันตาหนาคาทิบดีบารมีไพศาลผู้สูงส่งองค์ญาติมันโสพันผ่องใสองค์สีสันนาคมหาักมีเดชูพยาสีสุดโหเกียรติระเบือ องค์เพชรพคาราสิริชุมโซผินองค์พญามุจจรินทวินทำนำพัตไทยองค์นำแสนสิริจันทราปาบุญค่ายุยิงคงู้ชงประเสริฐสิงหิแมนจอมใจองฮันต์ตัดสีเทวาฤทธาการลำเก่าพระองค์ កើតឡើង